ครับหมอเก่ง Channel นะครับวันนี้หมอเก่งก็พามาดูศัตรูของต้นส้มโอที่สวนของหมอเก่ง Channel นะครับเราปลูกในระบบออร์แกนิกอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในระยะแตกยอดแตกใบอ่อนของต้นส้มโอแบบนี้ฮะเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้แหละครับนี่ครับเขาเรียกว่าหนอนชอนใบครับจะมีปัญหาทุกๆที่อยู่แล้วครับนี่ฮะตัวหนอนนะครับนี่ครับ มันจะชอนใบเข้าไปนะครับ กินน้ำเลี้ยง กินน้ำเลี้ยง เนื้อเยื่อใบอ่อน โดยเฉพาะใบอ่อนพวกนี้นะครับ มันจะชอบกินมากนะครับ ที่สวนของเราเราก็ใช้วิธีทำธรรมชาติออร์แกนิกนะครับ เราก็ใช้มือเดินสำรวจดูทุกเช้านะครับ เห็นตัวมันเราก็ลูบข้ามไปเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ฮะ เราใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยมันไปครับทำมันเยอะนี่ครับ เห็นไหมครับ ยอดอ่อนทุกยอดเลยนะครับ จะมีหนอนชอนใบมันจะรีบมา อันนี้สำรวจยอดดูทุกเช้านะครับ เราก็หมั่นสำรวจดูนะครับ เราจะดู ใช้วิธีนี้เลยครับ ใช้มือลูบๆมันฆ่ามันไปเลยนะครับ อันนี้หมอเก่งก็ทำการสำรวจดูตรงนี้ก็ไม่เห็นนะครับ แต่ว่ายอดนี้ก็นี่ครับ ยอดอ่อนพวกนี้นะ นี่ครับ เราก็จะเจอเยอะแยะนะครับ อุ้ยโชคดีจังเลยใบนี้ไม่มีไม่ใช่สิครับเพราะว่าหมอเก่งลูบฆ่าตัวมันไปแล้วครับนี่ฮะ นี่ฮะ ถ้าเราไม่รีบทำลายนะครับ ถ้าหนอนชอนใบเสร็จก็จะกลายเป็นเชื้อนี่ฮะ เชื้อแบคทีเรียเชื้อราก็จะตามมาใบพวกนี้นะครับนี่ฮะ แต่ต้นนี้ไม่เป็นไรครับหมอเก่งปล่อยเว้นไว้ครับ เพราะเราใช้ระบบอินทรีย์คนนี้ครับ ต้องมีความเข้มแข็งต้นไหนแข็งแรงก็อยู่รอดไปครับต้นไหนอ่อนแอก็พ่ายแพ้ไปครับไม่เป็นไรครับ เราก็เดินสำรวจดูนะครับหมอเก่งไม่ได้ทำอะไรนะครับ ดูดูดูเฉยๆก็หมั่นสำรวจดูแปลงทุกๆเช้าเลยนะครับ ต้นนี้นะครับนี่ครับก็ปล่อยมันไปครับต้นไหนที่มีหนอนชอนใบครับ ก็แตกใบใหม่ได้ครับนี่ครับไม่เป็นไรครับ เราไม่ฉีดไม่พ่นอะไรครับเพราะเราใช้ระบบอินทรีย์แท้ๆเลยนะครับออร์แกนิกแท้ๆเลยครับเนี่ยใบก็แตกยอดอ่อนก็พอได้นะฮะ นี่ครับลักษณะของต้นส้มโอนะครับ ต้นนี้ก็ผ่านพ้นวิกฤตผ่านการ เชื้อราเชื้อหนอนชอนใบมานะครับนี่ฮะก็พอที่จะแตกใบใหม่ใบที่แข็งแรงได้นะครับ นี่ฮะก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ก็หมั่นสำรวจดูแปลงทุกๆเช้านะครับ เราก็ค่อยทำไปครับ ขอบคุณครับ